พี่น้อง อันนี้อันน้องก้อยข่อยว่าสิไปอยู่คำผุนนะพี่น้อง แม่นบ่
กันค่ะ
นี่ พอกันค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้มารออันนี้เหรอคะถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะเยอะมาก
พี่บาสถ่ายไปแล้วโมเมนต์อย่างเนี้ยสุดพี่บาสว่าเป็นตาไทย สุดสุดข่อยว่าเป็นตาไทย
เอาเพื่อนทิมแล้วเหรอบอบอ
ไอ้บอยแล้วว่าอยู่สิเป็นว่าแต่
เดี๋ยวหนูหนูส่งไปให้เลยอันอ่านมาให้ได้บอ
นี่สิพาบาสอันนี้นะ
เนี่ย
บรรยากาศครับพี่น้องครับตอนนี้เสร็จงานแล้ว
ผู้จัดการ ที่แรกข่อยก็ว่าสิทายน้ำมูอยู่ได้พี่น้องสุดข่อยมันว่าเป็นตาไทย
เอ้ยผมทายน้ำเดี๋ยววะนี่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
นี่คือบรรยากาศเบื้องหลังครับพี่น้องครับเรียบร้อยเสร็จงานแล้วนะครับนี่ ทีมงานที่มีคุณภาพแต่นักดนตรีเราสุดยอด
เมาครับ
เมาครับ บรรยากาศนะครับนี่ เพลงเบิ้ลของเราช่วงนี้นะครับ นี่ ดอกไม้แต่ละคนไม่จะช่อยังไง นะครับ นี่ นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเบื้องหลังส้น ทั้งนี้นะครับอาจจะเป็นครูเต้ยนะครับยังไม่ลงจากเวทีนะครับตอนนี้ครูเต้ยเรายังไม่ลงจากเวทีนะครับกลับมารอบนี้กลับมาครั้งนี้ นี่ นะครับ ครูเต้ยของเรากำลังถ่ายรูปนะครับกับแฟนคลับหลายคนครับ นี่ทีมงานในเสียงเพียวเฮ้านะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ
เตะตัวแล้วเนาะ คอยจะไปรับแล้วเป็นมูอยู่
แฟนคลับนะครับพี่น้องครับมาถ่ายให้รู้ทั้งยังพร้อม
ครับ
นะครับ นี่
แม่รูป ครูเต้ยนะคะ ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายหลายท่าน
เอ้ยมาดูดูเด้อ
เว้ย
บักเบิ้ลยังบ่ได้เว้าดู
เว้นบอก
สุดยอด
กันจิ้นมันบอก
คันซีน
อันนี้ความความในใจจากเบื้องหลังครับอ่า
ว่าน่าจะอยากได้ดนตรีค่ะ
ความในใจจากผู้อยู่เบื้องหลัง
ชอบ
อืม ไปหาช่างเที่ยวนะ
ได้ล่ะ รับสบาย
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคพอกัน
นี่ครับ
สบายดีพี่น้องฟังไปพระทีกเราเดชบุญหนุนคำ
เนี่ยเนี่ย
เดชมาล้ำจนถึงที่
พี่น้อง
ก้าวขึ้นสู่
อัน
มากหลาย
พ่อด้านนี่ตำรวจมาจับไปนี่เพิ่นว่าเป็นผู้กำกับทรงผมกับตำรวจต้องหุ่นนี่ก็ โอ้
พันลง
ฮัลโหลแต่ว่าทรงผมเป็นตำรวจ
ได้ ก้าวขึ้นสู่เวทีไปส่องสีส่องตาแถวจ้าอารามแสง
เสียงมาทีนึง
ยืนเต้นหอดเจ สิบเก้าเจอกันเฮ้า
โอเคค่ะ
เพื่อนเพื่อนครับขอบคุณน้องบาทครับ
เดี๋ยวถ้าปลอดภัย
น้องลาคำแพงน้องบาทขอบคุณน้องเดียพ่อครับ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 ผมครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
ครับไอ้
ว่าอธิบายว่าไปครับไปไป
งามๆมือไทย
นี่แฟนคลับแฟนคลับ
ไปก่อน
แฟนคลับพี่ต้นนะครับนี่พี่ชายสุดเลิฟของเรานะครับตอนนี้คือบรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับหลังจบงานนะครับสตรีมมิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดของเบิ้ลปทุมราช
อันนี้ไม่ใช่แฟนคลับน้องบาสแฟนคลับครูเต้ย น่ะเห็นไหม ครูเต้ยกับน้องบาสเป็นเพื่อนกันนะคะ เกิดพศเดียวกันเอาทำไมไม่มีเสื้อทีมอ่ะ
ยี่ลีติ ยี่ลีติ
ใช่
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันพศเดียวกันแหม
ติ ครูเต้ยอายุกับช่างกันกับบาสติ
แมน สามหก
สามหกครับ
บาสกับสามหก
อืมเพื่อนกัน
เออ จะไปใส่เฮ็ดหยัง
มันไก่แล้วจ้า
อัน
อะไร
อันนี้อยู่ไหนอันนั้น
เฮ้ยอย่างนั้น
ไหน
นี่น้องปลื้มน้องปลื้ม
นี่ น้องปลื้มห้าสี่
น้องปลื้มนะครับฝากด้วยนะครับ
ไม่ได้เปิดได้หรอกจากเพลงไงเบิ่นกัดซีนมันว่า
เพลงหนึ่งครับ
เพลงเดียวสากเพิ่นมาจบ
สดสดแซ่บๆครับ
สากแม่น้องฉันเป็นอันเส้นเลือดอันเลือดข้างในสมองเจอไปจักดอกมื้อนี่
อ๋อคือว่ามือว่านก็ผมไปตรวจหน้ามันครับ หมอเพิ่นบอกมาเลยอ่ะ อ๋อพวกไอ้ความคิดความเนื้อเพลงอ่ะมันไม่มีหรอกนะ
อืม
นอกจากนอกจากลายมือกับลายตีนเท่านั้น
นี่เลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม
<laughs> นอกจากลายมือกับลายตีนเมื่อมือมาด
เต็มหัวเลยมีแต่ของเบิ้ลใช่ไหมคะโอ้แฟนคลับครูเต้ยแบบเยอะแยะมากมาย
นี่นะครับ ในเครื่องบังลังของศิลปินดังครับพี่น้องครับ ลังศิลปินนะครับเบิ้ลไปนะครับเบิ้ลไปคิดเบิ้ลไปคิด นี่เบื้องหลังนะครับพี่น้องครับเบื้องหลังศิลปินนะครับศิลปินดังๆศิลปินเบอร์ใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับโอ้เนาะ สอนเพิ่นสอนเพิ่น นี่ นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับอยู่ที่ของอ่ากลมกล่อมสตูดิโอนะครับของอาจารย์เกียร์เล่านะครับพี่น้องครับ นี่ นะครับ ไปแล้วครูเต้ยกลับบ้านแล้ว นี่ครูเต้ยกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจ นะครับนี่กลับบ้านแล้ว นี่นะครับส่งครูเต้ยกลับบ้านนะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้คำพูนเฮากะดีอกดีใจนะครับได้ อ่าน้องมาดเองก็ได้กระทบไล่ อ่าศิลปินดาราที่เพิ่นมีชื่อเสียง
กระทบครับ
กระทบคักกระทบแน่
กระทบกระทบหัวด้วยค่ะ
นะครับ
กระทบหัวด้วยนะคะ ครับ
น้องมาเดินเสือบอกว่าเห็นสายชาติอัน
เฮ้
ผมใส่หลอด
อยู่อยู่
เราเก็บไปเลยอ่ะ
อยู่กับพี่
เก็บไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือผมขนาดของไอ้ทอมไม่ค่อยเก็บเราไอ้
อ๋อน้ำไปแล้วบอก เห็นอยู่ดิบันนี้เอาให้พี่เคียงให้เบิ้ลบ่ที่เป็นหัวการ์ตูนเลยเนาะ
สองร้อยสองร้อย
แมนแมนแมนมีที่เขาบอกมันบ่
เออนั่นแหละนั่นแหละ พี่นี่ระบายอ่ะ แล้วพี่ก็เลยให้อัน เบิ้ลบ่ว่าน้ำเบิ้ลบ่ ไอ้คิงเด้ไอ้คิงเอาไปไอ้คิงแหม่ เพิ่นเนี้ยรถตีก็บ่เห็นรถเพิ่น
บ่แม่นเพิ่นกลับแล้วบ่
ถามบ่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ๋อ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาบ่เป็น
อันนี้เดาว่าครับนี่นั่นไงนั่นไงนี่
เอาไม่ยังแต่ที่มือเพิ่นน่ะน่ะ
นี่ บรรยากาศแฟนคลับของเบิ้ลปทุมราชครับ เอฟ ซี ของเบิ้ลปทุมราช
เห็นสายชาร์จไหม พี่พี่คิงได้ฝากไหม
สายชาติของน้องมาร์คแดนเซอร์ครับ
พี่คิงอ่ะ
อืม
มันไม่ใส่เห็นปะ มึงเป็นเราเมื่อหรอบ่ นี่ละได้ให้ไอ้คิงอ่ะ นึกว่าของนึกว่าของเต้าหยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดทุกครับ
อืม
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดหาให้เอาจบลงว่าผู้ใด
เห็นมีไอ้คิงบ่ กลับแล้ว เอา
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ
กลับแล้ว ยังวะ นางวุ่นวายอยู่นะคะ เอาสำนีแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ